เลี้ยง
ยากเขาก็บ่ได้เอาอีหยังให้มันกินเด้ควายฝูงนี่บ่ได้เลี้ยงยาก
ครับ
ออกมาก็ เสร็จเอาเบิ่งเอาว่ามันบ่เป็นหยังมันหายใจมันลุกขึ้นย่างดีแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังมันเลยเด้
ครับ
แล้วเขาก็ปล่อยไปเลี้ยงจูงไปเลี้ยงกินหญ้าธรรมดาบ่ได้ ต้องหาหยังหัวเอาอาหารอีหยังพิเศษให้มันเด้
ครับ
มันก็มีกินแค่หญ้ากับน้ำเท่านั้น
พ้อกันอีกแล้วครับ ใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องมาหาเลาะครับ มื้อนี้เลาะมาที่ตำบลคำแก้ว อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ พี่น้องครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวคอกควายของ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ซื่นพี่น้อง กับยายเจริญครับ สองตายายเลี้ยงควายพี่น้อง มาสอบถามมาเอาบรรยากาศ หลักการเลี้ยงการขายของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่คิดที่เลี้ยงควายครับ ไปพี่น้องเข้าไปสอบถามนำกันครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าว คอกควายของของของยายใดฮึ
ยายเจริญ
ยายเจริญพ่อตู้
พ่อตู่ซืน
พ่อตู้เสือนบ้านเฮาอยู่บ้านนั่น
คำแวง
บ้านคำแวงตำบลคำแก้วเนาะยายเนาะ
ตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ
ครับพาพี่น้องมาเบิ่งคอกควายเรามีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มีอยู่สิบกว่าตัวเนาะ
มีอยู่สิบหกตัว
มีอยู่สิบหกตัวปีนี้ขายไปจักตัวแล้วฮึ
ขายไปสาม
ขายไปสามเห็นเงินแสนแล้วเนาะปีที่แล้วเขาได้ขายบ่ฮึปีที่แล้ว
ปีที่แรกก็ได้ขาย
ปีปีที่แล้วคือมันบ่ครับปีที่แล้วขายจักตัวแล้วครับ
ขาย
ปีที่แล้ว
ขายปีที่แล้วเห็นบ่แม่นสี่
สี่ตัวก็เห็นเงินแสนด้วยกัน เลี้ยงควายได้ปีละแสนพี่น้องเอ้ยหาเสียได้เขาจะเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงน้ำไห้น้ำหน้าเนาะน้ำดอนบ่
เลี้ยงน้ำไห้น้ำนาย้ำเจียวเขาออกก็เลี้ยงอยู่ทงนานี่แล้วก็ลงไปทง มันจะมีทงนาเกลืออยู่ทางใต้
ครับ อ๋อมีมีทงหน้า
ไปเลี้ยงทงนาเกลือเขาเจ้าเออ
ครับเฮาระวังตั้งแต่หญ้าขายหญ้าเนาะ
บ่มียาขยาทางนี้
บ้านเฮาบ่มีแม่นบ่
มีก็มีพุ่นทั้งไห้พุ่น
บ่โอ
อยู่ในฟาร์มของเขาเลี้ยงควายบ่มี
้ เพิ่นสิเข้ากล้องพี่น้องเพิ่นนั่นมาจะล่อนจะแล่นเพิ่นเห็น
ส่ง กันมาแล้ว
ครับจะรอจะแล
นี่เด้ตัวลูกแม่นั่นนะ
บ่งามเนาะ
ลูกแม่น่ะ
ครับสามตัวนี้งาม
น้องตัวดำนี้ตัวดำผูกนี่
อืม
ตัวนี้น้องมันนี่ลูกปีกาย
อันนี้ออกออกออกต้นปี
ออกปีกายซุ้มนี่
ออกปีกายเป็นบ่สามสามตัวนี้
อืมออกปีกายสามตัว
ซุ่มน้อยๆกับสามตัวนั่นก็
ซุ้มน้อยๆสี่
สี่บ่ครับ
ออกปีนี้ซุ้มนั่น
น้อยๆพี่น้องเห็นว่าหุ่นข้างในพุ่น
ออกปีนี้ มันละลาย
ครับสามสี่ตัว
ออกวัง
เป็นตะแพงมีความสุขได้เห็นเห็นมันเนาะ
เห็นมันเออก็มันก็กินยากินยา
ซื่นใจเด้เนาะ
แต่ใครอยู่
บ่
ใครอยู่ตรงที่ว่าเฮาบ่ต้องไปหารับจ้างทางใดเฮาก็เลี้ยงแต่ควายเฮานี่แหละ
ไอ ครับเป็น
ถ้าเฮาบ่มีเงินเฮาก็ขายตัวหนึงก็ได้สองสามหมื่นสี่หมื่นก็ว่าไปห้าหมื่นก็ว่าไป
อยู่ได้แล้ว ครับ ครับ พญายซืนครับพูนพญายซืนแล้วยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่ตาเอาตัวเอาแม่กบแม่เข้ามาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนตานี่นี่แม่นี่ล่ะนี่
ตัวน้อยตัวเล็กมัน
แม่แม่นี่ได้เศร้าปีเด้เนาะ
พูดละรักพูด
เออสาวกว่าปีแล้วแหละ
เศร้ากว่าปีแต่ว่าก็ยังให้ลูกอยู่
ยังให้ลูกอยู่
ครับ
ลูกยังน้อยๆอยู่
ครับ ส่งลูกดีพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งครับ
ได้ลูกปีกาย
โอ้
แต่มาออกปีนี้เด็ก
ว่าจะได้เดือนหนึงนั่นบ่
อืม
ครับอืม
มันจะออกสู่ปีฮ้อนย่ำออกมันก็ออก
ครับอุ้ยติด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 
มันสิมีแต่ควายแม่
มันเคยออกเดือนใดมันก็สิออกเดือนนั้นแม่นบ่
อืม
อู้ก้นมีงามหางมันก็งามแล้วนี่เนาะ คอกยายทรงลูกดีอีหลีนะ หางงามก้นงามขาก็โอเคอยู่เนาะยายเนาะ นมก็ใหญ่อยู่แต่ละตัวโอ้รุ่นนี้มีตัวตัวเมียแต่หนึ่งสองสามนี่
ตัวแม่เบิดนี่
บ่ทุ่มตัวน้อยแล้วบัดนี้
ซุ่มออกปีกายนี่ก็ตัวแม่สามตัวนี่เด้
อืม สามคนรุ่นกิลิน รุ่นนี้เฮาเฮาสิปล่อยอยู่บ่ในอนาคตคิดว่าหรือว่าสิเป็น
เออมันหลายหลายก็สิได้ปล่อยหั่น
มันเลี้ยงบ่ไหวเนาะยายเนาะ
มันเลี้ยงบ่ไหวเด้มันสิซาวแหละ
บ่ไหวบ่มีที่เลี้ยง
ครับอืม
ยามฝนพุ่นแล้วมันยากอึดหยายามแล้งใครแหน่
ยากหน้าฝนมันยาก
ครับเฮายังปล่อยได้เนาะ
อืมเฮาก็ไล่ลงไปกินน้ำทามน้ำหยัง
หน้าแล้งจังซี่โอ้ยอยากมีหลายอยู่
ครับอ๋อแต่ว่าหน้าฝนมันยากยากบาดนี้ป้าตายอย่าเอามาพี่ให้พี่น้องผมหน่อยนึง
หน้าฝนเฮาบ่มีที่
นี่แม่คกแม่เก่าเพิ่นเศร้ากว่าปีพี่น้องซุมือก็ยังให้ลูกอยู่
สาวกว่าปี ยังให้ลูกน้อย
เอาตาอยู่มุมทางนั้นเด้อหนาคักพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ เป็นอ่างเลยท้องเพิ่น
เลี้ยงลูกน้อยเพิ่นก็ได้
อ่านี่ลูกลูกลูกหน่อยเพิ่นไม่ใหญ่ยัดไปเพิ่นจังไงครับเออ ครับ ซื้อจังใดก็คือเพิ่นนี่คือ
ซื้ออีนิน
นี่
นิน เศร้ากว่าปี ให้ลูกทรงลูกดีก้นก็งามๆอยู่เนาะ
ได้ลูกสู่ปี
เลี้ยงลูกดีเนาะ
บ่ทันได้บาลูกจักเทื่อ
โอ้แต่ละปีนี่ที่ครับ
แต่ละปี
ครับโอ้บังเขาเพิ่น
ลูกเราแต่ลูกเราก็สิมีเป็นเศร้าแหละ
ปีลูก
โอ้ลูกเพิ่นได้เป็นซ่าหรอแม่นบ่
เพราะว่าขายอยู่ว่าเศร้า
ครับ
ขายอยู่ว่าเศร้า
แสดงว่าเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านก็บ่แม่นลูกเพิ่นนี่บ่
เบิดนับแต่สวนยาง
<laughs> โอ้สวนยางกับลูกเพิ่นนี่
สวนยางก็ชื่อ
สวนยางสวนโยคะก็มีแต่ขาย
เออ
ลูก
โอ้
ควายไป
อันนี้
มีแต่ขายลูกเพิ่นนี่แหละที่
ลงทุนเบิด
ครับ
อืมขายควายไป
หลักๆเนี่ย โอ้โอ้เขาเพิ่นงามนี่
เขาก็สิจอดกันเลย
ครับเศร้ากว่าปีแล้ว
เด้ผู้เอ้ยเอ้ยผู้นี้
อับ โอ้เพิ่น โอ้ดันนั้นอันอัน
ตัวนั้นออกปีกายตัวนี้ออกปีนี้นี่เด้เด้เด้
อันนี้ลูกออกปีนี้โอ้
นี่ผู้เอ้ยผู้นี้
ครับ
ผู้ติดกันแล้วนี่
นั่นเด้ตัวใหญ่เอื้อยเอื้อยปีต่อไปก็ได้ได้ลูกคนเด้ได้ลูกน้อยเด้แขนมะกะลุง
ได้ลูกแล้วแมันบ่ครับ โอ้เพิ่นนั่นแล้วก็มาเพิ่นเพิ่นนี่แล้วก็มาเพิ่นน้อยๆนี่
เออ เออ
เพิ่นนั่นก็สองปีกว่าหรือสามปีสามปีเนาะ
อืม โอ้ยังขายน้องตัวเถิงอีกตัวหนึ่งได้น้องตัวนั้น
โอ้ยังมีน้องอ๋อแทรกระหว่างนี้
อ้ายตัวนี้อืม อ้ายตัวนี้นี่
เพิ่นนั่นก็สิสามปีกว่าเนาะ
เพิ่นขายไป
ครับ
บางปีบางยานนี่ละ
ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้งามคักร้อยสี่สิบกว่าตัวนี้อยู่ประมาณร้อยร้อยสามสิบแล้วตาเนาะนี่เนาะร้อยสามสิบกว่าพี่น้องนี่แม่ครูไม่เข้าแล้วนี่ ครับ
บ่สูง
พอความสูงบ่ สามสิบสี่สิบนี่แหละ
ประมาณร้อยสามสิบพี่น้องได้อยู่ตัวนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งร้อยสี่สิบครับ อู้อ่างไงตัวนี้เนาะ
จูงอีลูปหันออกมาเพิ่นอยากเบิ่งอีลูป
เออเบิ่งตัวร้อยสี่สิบนั่นแหละ
โอ้โห
เออ
ครับ
ตัวเพิ่นให้แสนหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
ตัวนี้มี
ตัวนี้ร้อยสี่
มีลูก
ตัวสีเบิ้งนี่เป็นร้อยสี่สิบกว่าพี่น้องอันนี้ลูกตัวใดเสร็จครับเป็นงามเลยแม่คนใด
ตัวนี้ก็ลูกตัวนั่นแหละ
ลูกตัวร้อยสี่สิบนั่นบ่
เออลูกตัวร้อยสี่สิบ
โอ้อันนี้ก็ปีกว่านั่นนี่เนาะ
ตัวนี้สองปีเซิงเลย
สองปีแล้วอันบ่ครับอ๋อนี่ทับแล้วบ่นี่
เออ
สองปีมันก็ทับบ่ครับพวกนี่
นี่เซิงเลยสองตัวนี่เซิง
หนึ่งสองตัวนี้ทับแล้ว
อืม
โอ้เดี๋ยวมื้อนี้พาไปเบิ่ง พอพันธุ์เพิ่นนำพี่น้องตัวใหญ่ร้อยสี่สิบครับเพิ่มสูง อ่ามาเข้ากล้องเนี่ย ซื้อจังไดก็ว่างหันซื้อเพิ่นลืม
อีลูก
อีลูก
ตัวนี้
ที่ไปที่มาจังไดคือซื้อซื้อเพิ่นที่ลูก
เขามันลูบแต่ทีแหละ
แล้วก่อน
อ๋อ
แต่มันยังหน่อยเขาลูบเขาเลยตั้ง
มันเขาลูบจะยังหน่อย
ครับ
ชื่อว่า
แล้วเอ้
นี่ก็
อีลูบ
ยลูบ
อ่างใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เย็บ
หู้ขนาดค่อยตัวนี้
อ่าเบิ่งทั้งข้างในตาเลย อ่าจูงไปจังพุ่นจังน้อย ครับนี่ อันนี้ร้อยสี่สิบอัพพี่น้องนี่ ตัวนี้เพิ่นยังบ่ทันปล่อยเด้นี่เนาะ เพิ่นสิปล่อยอยู่บ่
ยังยังเอาไว้ซะ
นะ
<laughs> จักปีแล้วครับตัวนี้
นี่ลูกท้องใหญ่ตัวนี้
ชักก็ได้หาลูก
หาลูกก็จะอยู่ประมาณแปดปี
ประมาณหกปีเจ็ดปีนี่แหละ
เก้าปี เก้าปี
เจ็ดปีประมาณ
เก้าปีเท่าบ่แม่น
เจ็ดปี
เก้าปีสามปีค่อยได้ลูก
เจ็ดปี สองลูกได้ โอ้ย
มันได้ลูกห้าตัวเลยแม่
สามปีนี่มันจะได้ลูกเลย
มันได้ลูกห้าตัวแล้วออกลูกมาห้า
อืม ประมาณ
ห้าตัวนี่ถือว่าปีละลูก
ปีแล้ว
อ่ะประมาณเจ็ดแปดปีเนาะ
ห้าเจ็ดปี
ฮะ
แปดปี
เจ็ดปี
เจ็ดปีแปดปีพี่น้องนั่นเนี่ย
ครับมาเลย
อาจจะงามครับซื้อไอ้ลูกครับ บางกลเพิ่นยังไหนใจไปย่างพี่เฮา โอ้กลขางหางก็โอเคอยู่ ขากะกลางๆเนาะ
ความสูงความต่ำ
ครับ ไปยืนเบื้องก้อนหน้านี้ได้ร้อยสี่สิบอัพพี่น้องเลยนี่ตัวนี้
แล้ว
งามคักไอ้ลูกเพิ่นนี่
เรื่องบาลัยผมนี่แล้ว
มีตัวนี้ละ
เออครับตัวนี้เนาะเด่นกว่าหมู่ในคอกเฮาเนาะ
มีตัวนี้ละงาม
พ่อเพิ่นตัวใหญ่เนาะ
ครับ
พ่อเพิ่นตัวใหญ่ลูกก็ให้มานี่ ตัวตัวปีนี้ นี่ยังคือปีนี้
ตัวลูกปีนี้ได้เข้าไป
โอ้พุ่นน่ะ
เข้าไปอยู่ใน
ตัวนั้นเนี่ยเนาะ
อืมตัวนี้ลูกอันปีรุ่นไปอีกตัวค่อย้
ครับ โอ ครับให้ลูกดีพี่น้องตัวนี้
ยังพันเลยน้อง
เอา
ลูกมันท้องกำลังออกมาหามัน
ครับคุณลุนคิรินพี่น้องเอ้ย
นี่ละจุพี่ตัวเอ้ยเพิ่นนี่
ได้ลูกมัน
โอ้
ยังพันได้น้องนี่
ครับ
ท้องท้องใหญ่จังเลยก็ออกเกี่ยว
ที่ออกช่วงเกี่ยวเข่านี่แม่
อืมเกี่ยวเกี่ยวข่าวน้ำเฮานี่อันบ่ครับ
เขาแล้วก็
ครับ
อืม
ครับ
เกี่ยวเข่าแล้วนี่ก็ที่ออกแล้วนี่ที่ได้น้องแล้วนี่
ครับ
เหลือตัวเดียวเนี่ยแหละว่าในออกสักนั้นออกหมดแล้ว
ครับ ครับ
สี่ตัว
อืม
ที่แล้วออกที่นี่ที่เป็นหา
บ่เฮาย่างเข้าไปทางในได้บ่ล่ะฮึ
ไป
ย่างเบิ่งตะทกจังหน่อย
ไปได้อยี่ร้องหรือวาง
ไปทั้งคุณ
ไปได้ไปย้ายพายย่างจังหน่อย
ไปข้างนอกเลย
ฮะข้างนอกอะบ่
เขาในวะ
ข้างในได้บ่
เขาในกับเขาได้
เออได้แต่พี่น้องพาพี่น้องย่างจังหน่อย
มักหมดเลยเหลือแต่ตัวบ่มักเลย
ครับครับ
น้อย
ครับอันนี้ก็แม่นางลูกลูกแรกแล้วนี่เนาะเดี๋ยวแป๊บหนึงเด้อ
เออลูกแรก
ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่แม่นางเพิ่น ลูกลูกตัวใดคือแม่นี่ฮะโอ้บ่เห็นพี่น้องเลย
ลูกตัวเขากล่อง
บ่พี่น้องเพิ่นบ่เห็นมันมันนั่นอับจังเลย
มันมืดมัน
เออมืดไปย่างให้ตาเราเอาตัวผู้มาข้างนอกเบิ่งข้างนอกเอาพี่น้องเลยข้างในมันมืด เอาตาเก็บไว้ก่อนตัวนั้นเดี๋ยวเอาตัวผู้ก่อน
มืด
เออให้ตาเล่าตัวผู้มาสู้กันได้เออไปใส่ไป ย่างทั้งข้างอ่ะพี่น้อง
ย่างไปทั้ง
ครับตัวผู้มันจะค่ายหน่อยนึงแล้วว่า มันถึงตัวแม่เนาะ
โอ้
นี่ก็แม่สาวบ่แม่นมีท้องไว้แล้ววันนี้
อันนี้แม่สาวบ้านเซิง
ยังยังบ่ยังมันทับเนาะ โอ้
ตัวนี้ ตัวนี้ก็เอื้อยตัวนั่นได้เอื้อยตัวผูกอยู่แปะประตูได้ลูก
บ่ นี่ นี่พอพันพี่น้องบ่เห็นช้ำนี่มันมืด
มืด
สูงร้อยสี่สิบอัพพี่น้องนี่ร้อยสี่สิบห้าได้อยู่นี่เลยไล่ผมไป นี่แหละครับหาตัวพอพันธุ์ยังไงสิพี่น้องเอ้ยมาเป็น พอพันธุ์คุ้มฝูงเนาะคนน่ะ
อืม
ไอ้เวลา
เก่งโพดเลยใหญ่จนได้ผูกไว้เอาไปน้ำบ่ได้
เฮาอัน เฮาไปเลี้ยงต่างหากเนาะกันไปกับผู้อื่นมันไปทับไปส้นเขาเนาะยายเนาะ
อืม มันไปไล่เขา
ไปไล่เขาพี่น้องครับ
มันใหญ่ดิ
ครับครับมันใหญ่มันไล่ทับเขา
มันบ่มีตัวน้อยซ้อนหั่นนะก็เลยได้ปงมันไว้
ครับ อันสมมุติว่าพี่น้องเพิ่นสนใจในอนาคตอยากมาซื้อ เบอร์เฮาเบอร์ตาเบอร์หยังฮึบอกพี่น้องเพิ่นนะ
เบอร์ตาเบอร์หยังล่ะ
เบอร์พ่อวะ
ครับเบอร์ตาเบอร์หยัง
เบอร์พ่อ
ชื่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าสองเจ็ดเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ด
สามศูนย์ห้าห้า
สามศูนย์ห้าห้า ถ้าพี่น้องสิมาเบิ่งควายน้ำเล่าหรือสิมาซื้อในอนาคตก็ติดต่อเบอร์นี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่คำแวงเนาะ
ครับ
ครับควายเราตอนนี้มีสิบกว่าตัว ช่วงนี้ยังบ่ทันปล่อยเนาะ
ย่างครับ
ปลายปีหรือปีหน้าค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ
ให้เลี้ยงช่วงแรกนี่ให้มันไปกินลูกเขาไปกิน
อ๋อ
หญ้าอิ่มอ้วนจังน้อยก่อน
ครับ ครับครับค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
อาจจะต้นฝนกับบ่แน่แม่นบ่
ครับ
อ่าปีนี้อาจจะปล่อยเพิ่มอยู่
ช่วงนี้ยังจอยยังผอมอยู่
ครับครับครับ
คันบ่ขายก็สิเลี้ยงบ่ไหว
อ้วนจังน้อย
มันหลายโพดเนาะ
มันออกมานี่มันจะเป็นสิบหก
ครับ
สิบเจ็ดแล้วท่านออกตัวสุดท้ายอยู่ที่
โอเป็นจะเป็นสิบเจ็ดค่ะตัวนี้ออก เป็นสิบเจ็ดแล้วบัดนี้
ครับ
มันก็เซิงไว้อีกแล้วสี่ตัวห้าตัวหกตัวถ้าเซิงเบิดนี่ก็คือ
อ่า
เจ็ดตัวปี
อ่าครับ
ออกมาอีกเจ็ดสิเฮ็ดจังได
<laughs> สิเลี้ยงจั่งใดติ
ดาวกว่ากับตัง
เฮ้ยครับครับ เอาไอ้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง YouTube ยายฝากหยังให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยเรียกเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ล่ะ ฝากให้
มัน
ฝาก
พี่น้องมา
ก็บ่ได้
เลี้ยง
เลี้ยง
ยากเฮาก็บ่ได้เอาอีหยังให้มันกินเด้ควายฝูงนี่บ่ได้เลี้ยงยาก
นะ
ครับ
ออกมาก็ เสร็จเอาเบิ่งเอาว่ามันบ่เป็นหยังมันหายใจมันลุกขึ้นย่างดีแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังมันเลยเด้
ครับ
แล้วก็ปล่อยไปเลี้ยงจูงไปเลี้ยงกินหญ้าธรรมดาบ่ได้ ต้องหาหยังหัวเอาอาหารอีหยังพิเศษให้มันเด้
ครับ
มันก็มีกินแค่หญ้ากับน้ำเท่านั้น
ครับเว้าง่ายๆว่าเลี้ยงง่ายง่าย
มันก็ง่าย มันก็เลี้ยงง่าย
เออพี่น้องอยากเลี้ยงก็มาเลี้ยงเนาะ
อืม
เอาขอบคุณตากับยายหลายๆครับ
นี่ล่ะเพิ่นว่าอันรายได้ดี
ครับ
อืม
รายได้เสริม
งานเดิน
เออ
งานเดินรายได้ดี
ครับคือการเลี้ยงควาย
เออ เออ
รายได้ของผู้เฒ่ารายได้
<laughs>
งานเดินเงินดี
เสริม
ครับ
แถมยังดูอีหยังทั้งวันเพิ่นน่ะ
ครับ
ท่านจะไปรับจ้างทางอื่นบ่มีผู้จ้างแล้วมันเฒ่าแล้วเอาไปจังซี่ซะ
เออ ครับครับเอาโอเคขอบคุณตากับยายหลายๆครับ
มันเป็นงานของไทเฮา
ครับ